สำนักงานคลังจังหวัดกำแพงเพชร ขอนำเสนอวิธีปฏิบัติในการขอกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี ในระบบ New GFMIS Thai วิธีปฏิบัติในระบบ New GFMIS Thai การสำรองเงิน เงินปีปัจจุบัน สงศูนย์หนึ่ง ระบบบันทึกข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ ระบบบริหารงบประมาณ กิ่งเมนูสำรองเงินและเลือก สงศูนย์หนึ่ง กดสร้าง เลือกแท็บข้อมูลทั่วไป กรอกประเภทเอกสาร ให้เลือกตามหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติที่กระทรวงการคลังกำหนด วันที่เอกสารและวันที่ผ่านรายการให้ใส่วันที่ปัจจุบัน สำหรับเหตุผลให้เลือกตามหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติที่กระทรวงการคลังกำหนด และกรอกข้อมูลรายละเอียดของท่านลงไป ในส่วนข้อมูลสัญญา ชื่ออปท หากเป็นหน่วยงานอปท ให้ระบุชื่ออปท หากไม่ใช่ไม่ต้องระบุ เลขที่สัญญา ให้ระบุเลขที่โครงการในระบบ อี จี พี รายการ ให้ระบุชื่อรายการ รายชื่อเจ้าหนี้ ให้ระบุรายชื่อเจ้าหนี้ หากไม่มีให้ระบุแดช วันที่ลงนามและวันที่ครบกำหนด ให้ใส่ตามประกาศเชิญชวนหรือหนังสือเชิญชวนในส่วนของวันที่ และกดจัดเก็บรายการนี้ลงตาราง ให้ท่านตรวจสอบว่ารายการที่บันทึกไปถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องให้กดจำลองการบันทึก และกดบันทึกข้อมูลจะได้แสดงเลขที่เอกสารสำรองเงิน ซี เอ็กซ์ และกดแสดงข้อมูล เมื่อกดแสดงข้อมูลในการสร้างเอกสารสำรองเงิน ในสถานะของอ้างอิงสองจะเป็นว่าง
ต่อไปนะคะ เราจะทำการ list นะคะ รายการเอกสารสำรองเงินที่ขอกันเงินไว้เหลื่อมปีนะคะ หรือขยายเวลาเบิกจ่ายที่ สงศูนย์สอง ค่ะ ในระบบ New จี เอฟ นะคะ ไปที่ระบบบันทึกข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ ไปที่ระบบบริหารงบประมาณค่ะ ไปที่กิ่งเมนูกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี สแลชขยายเวลาเบิกจ่าย และไปที่ สงศูนย์สอง list ค่ะ เมื่อเข้าไปที่ สงศูนย์สอง เรียบร้อยแล้ว ระบบนะคะจะมีให้กรอกข้อมูลนะคะ ปีงบประมาณหรือและรอบที่เราจะทำการ list นะคะ แต่ท่านจะกรอกข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของรหัสแหล่งของเงิน รหัสงบประมาณ รหัสพื้นที่ เลขที่เอกสารสำรองเงิน ประเภทเอกสาร ท่านก็สามารถกรอกได้นะคะ แล้วก็กดแสดงเอกสารค่ะ เมื่อกดแสดงเอกสารแล้วนะคะ ข้อมูลจะจะแสดงเอกสารสำรองเงินทั้งหมดที่ผู้ใช้งานสร้างนะคะ โดยท่านนะคะสามารถเลือกทั้งหมดได้ค่ะ ที่ทางซ้ายมือนะคะ เมื่อต้องการ list เอกสารสำรองเงินทั้งหมดค่ะ โดยท่านก็สามารถติ๊กได้ที่เลือกทั้งหมดนะคะ ค่ะ เมื่อกดเลือกทั้งหมดแล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลนะคะ แล้วก็ให้แจ้งต้นสังกัดนะคะ เพื่อการยืนยัน confirm นะคะ เมื่อ list แล้วนะคะ สามารถดูสถานะนะคะ ได้จากอ้างอิงสองนะคะ จะเป็น สองหนึ่ง นะคะ สำหรับการเลือกรอบกันยานะคะ การยกเลิกเอกสารสำรองเงินที่ขอกันเงินไว้เหลื่อมปีนะคะ หรือขยายเวลาเบิกจ่าย list cancel ที่สงศูนย์สามนะคะ ในกรณีที่ท่านทำการ list ไปแล้ว แต่ต้องแต่ต้องการยกเลิกเอกสารที่จะทำการ list นะคะ ต้องไปที่สงศูนย์สามนะคะ หากไม่ประสงค์ยกเลิกนะคะ ก็ให้ดำเนินการยืนยืนยันต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อท่านจะทำการ list cancel ที่สงศูนย์สามนะคะ เราก็ไปที่ระบบบริหารงบประมาณเหมือนเดิมค่ะ ไปที่การเงินไว้เบิกเหลื่อมปีนะคะ แล้วก็ไปที่สงศูนย์สาม ท่านก็กรอกข้อมูลนะคะ ลงไปนะคะ ในหน้านี้นะคะ แล้วกดแสดงรายการค่ะเมื่อกดแสดงรายการข้อมูลจะแสดงเอกสารสำรองเงินทั้งหมดที่ผู้ใช้งานนะคะ list นะคะ ยกเว้นเอกสารสำรองเงินที่ยกเลิกนะคะ โดยผู้ผู้ใช้งานนะคะ สามารถเลือกเอกสารสำรองเงินที่ต้องการ list cancel ได้ค่ะ โดยติ๊กที่ข้างหน้านะคะ ว่าจะเราจะยกเลิกรายการไหนนะคะ แล้วก็กดบันทึกรายการค่ะ เมื่อกดบันทึกรายการเสร็จก็กดบันทึกข้อมูลนะคะ แล้วก็โอเคค่ะ ในอ้างอิงสองนะคะ ก็จะเป็นสถานะว่างนะคะ จะกลับไปว่างเหมือนตอนที่เราสร้างครั้งแรกค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการอนุมัติเอกสารสำรองเงินที่ขอกันเงินไว้เหลื่อมปี หรือขยายเวลาเบิกจ่าย confirm ที่อพศูนย์หนึ่ง อันนี้สำหรับส่วนราชการที่เป็นเจ้าของงบประมาณนะคะ ที่จะทำการ confirm ค่ะ ไปที่ระบบบันทึกข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐค่ะ ระบบบริหารงบประมาณนะคะ อนุมัติรายการเอกสารสำรองเงิน และก็อพศูนย์หนึ่งค่ะ ค่ะ เมื่อถึงหน้านี้นะคะ ให้ท่านกรอกข้อมูลค่ะ แล้วก็แสดงรายการนะคะ จะมีรายการขึ้นมานะคะ จะเป็นเอกสารแสดงเอกสารสำรองเงินทั้งหมดที่ผู้ใช้งาน list นะคะ ยกเว้นเอกสารสำรองเงินที่ยกเลิกเอกสารและ cancel list นะคะ เมื่อท่านเลือกข้อมูลที่จะทำการ confirm เสร็จนะคะ ให้บันทึกรายการค่ะ และก็บันทึกข้อมูลแล้วก็กดโอเคค่ะ สถานะในอ้างอิงสองนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น สามหนึ่ง ค่ะ ยืนยันรอบกันยานะคะ
ในกรณีที่ท่านต้องการทราบว่าเอกสารสำรองเงินของท่านอยู่ในสถานะไหน กรมต้นสังกัดยืนยันหรือยัง หรือกรมบัญชีกลางทำการอนุมัติหรือยัง ท่านสามารถเรียกรายงาน ได้ที่รายงานเอกสารสำรองเงินสำหรับส่วนราชการ เอ็น เอฟ เอ็ม เอ หกสิบ ค่ะ โดยไปที่ระบบรายงานหน่วยงานภาครัฐ ระบบการบริหารงบประมาณ ไปที่กิ่งเมนูรายการเอกสารสำรองเงิน และรายงานแสดงเอกสารสำรองเงินสำหรับส่วนราชการ เมื่อเข้าสู่ระบบ ระบบจะให้เลือกว่าท่านจะเลือกรอบไหนและแสดงสถาให้แสดงสถานะอะไร และจะโชว์ตามหน้าตา ที่แสดงดังตัวอย่างค่ะ และจากตัวอย่างที่แสดงอยู่นี้ เป็นการสรุปสถานะรายงานแสดงเอกสารสำรองเงินสำหรับส่วนราชการค่ะ สำหรับการเรียกรายงานเอกสารสำรองเงินสำหรับส่วนราชการมีข้อมูลสัญญา ที่คำสั่ง เอ็น เอฟ เอ็ม เอ หกสิบ ซี เอ็กซ์
ท่านก็สามารถเลือกได้เหมือนกันค่ะว่าว่าเราอะค่ะ จะให้แสดงรายงานข้อมูลรอบไหนนะคะ และเมื่อกดแสดงรายงานนะคะ ก็จะมีข้อมูลสัญญาที่เราเลือกมาค่ะ
ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐไม่สามารถดำเนินการได้ ให้ติดต่อกรมบัญชีกลาง ดังต่อไปนี้ กองระบบการคลังภาครัฐ ช่องทางการติดต่อ ช่องทางโทรศัพท์ ไลน์ Official Account อีเมล หรือแชตบอตผ่านเว็บไซต์ของ New GFMIS Thai และกองกฎหมายผ่านช่องทางโทรศัพท์ค่ะ
หากท่านมีข้อสงสัยปัญหาสามารถติดต่อได้ที่กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดกำแพงเพชร ขอบพระคุณค่ะ